สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาทานข้าวกันไกลหน่อยถึงพัทยาเลยนะครับ วันนี้ก็มาลำลึกถึงอดีตร้านเก่าแก่ที่ สมัยก่อนผมถ่ายหนังอยู่บ่อยๆตรงนี้เลยตรงนี้ไป ก็เป็นเขาเรียกดงตาลที่ คุณมิตรชัยบัญชามาประสบอุบัติเหตุอยู่ตรงนี้ครับ แล้วไอ้ตรงที่เรานั่งอยู่เนี่ย ติดชายหาดทะเลนะครับเนี่ยเนี่ยติดชายหาดทะเลเลย เป็นร้านชื่อร้าน ปูเป็นนะท่าน คนยุคผมก็คงจะจำกันได้สมัยก่อนนี้ตรงนี้นะครับมีแต่ต้น ผักบุ้งทะเลเต็มไปหมดเลยเนี่ย แต่ตอนนี้ดูดิครับ ครับ ตรงที่ ท่านเห็นมีเพิงอย่างสวยงามมีตัวตึกมีห้องกระจกอยู่ สวยงามเนี่ยห้องแอร์อย่างดีเนี่ย ตรงนี้นะครับเป็นเพิงครับเป็นเพิง จากแล้วเนี่ย ผมมาถ่ายหนังอยู่ตรงนี้ก็แวะมากินที่นี่ประจำเลยเปลี่ยวมากอยู่ริมทะเล ริมทะเลตรงนี้ก็มืดตึ๊ดตื้อเลยวิ่งมาสุดชายหาดเลยครับชื่อร้านปูเป็นแต่เดี๋ยวนี้ โอ้โหเจ้าปูเนี่ยเขามาทำความมั่งคั่งให้กับเจ้าของร้านมากเลยเนี่ย แสดงว่ารสชาติอาหารเขาเนี่ยต้องอร่อยจริงๆอะไม่งั้นไม่ทำให้ สวนผักบุ้งทะเลเนี่ยกลายเป็นอาคารอย่างนี้ได้นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย ก็เหมือนเดิมครับผมก็มากินอาหารที่ชอบกินเมื่อสามสิบปีที่แล้วเนี่ยคือแกงส้มไข่ปลาเลียวเซียวเนี่ย
อร่อยครับ
ตักตักไข่ปลาให้ดูที่ตัก ไข่ปลาเลียวเซียวนี่จะเป็นเม็ดเม็ด เม็ดเล็กๆนี่นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย อ่า นี่นะครับก็มากินกับพรรคพวกที่เขาอยู่ทำธุรกิจอยู่แถวนี้ทำอะไรครับ
ครับผม ทำบ้านจัดสรรอยู่ครับ
อ่าบ้านจัดสรรชื่อ
โครงการสมณีเก้าเก้าเก้าครับอยู่อยู่ปลวกแดงครับอยู่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองครับ
อยู่ เอ่อตอนนี้ขายได้เยอะไหมมียังยังทำอยู่
ตอนนี้สร้างสร้างไม่พอขายครับ
โอ้ คุณได้ยินไหมเนี่ยเขาพูดยังไงเนี่ย สร้างไม่พอขายเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณไปเลยนะครับคุณคุณจำหน้าคนนี้ไว้แล้วกัน จะไปซื้อบ้านจำไว้
ครับ
อ่าชื่ออะไร
ผมชื่อจอห์นครับเจ้าของโครงการบ้านสมณีเก้าเก้าเก้าครับ
เบอร์โทรศัพท์
ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า สาม เก้า หก สี่ สี่ครับ
คุณจำได้ไหม เดี๋ยวบอกมาอีกทีนะเบอร์
ศู ศูนย์เก้าสี่หกห้าสามเก้าหกสี่สี่ครับ
โครงการบ้านชื่อ
โครงการสมณีเก้าเก้าเก้าครับ
คุณไปที่ปลวกแดงเลยแล้วก็ไปถามหาโครงการทรัพย์มณี
ครับรู้จักหมดครับ
รู้จักหมดนะครับคุณจะได้ส่วนลดพิเศษคุณตัดรูปนี้สองคนเนี่ยเนี่ยกับผมกับเขาเนี่ยนะ
ครับ
เป็นเพื่อนรักกันแล้วก็คุณจะได้ลดราคาพิเศษ
ลดพิเศษนะครับ
นะครับ มากับพรรคพวกเยอะเลยนี่มาจาก สุพรรณบุรี โครงการแต่ละคนนี่ พวกพวกกันมาจาก นี่นะครับพวกเพื่อนๆเขาคนนี้เจ้าของสนามชนไก่ชื่ออะไร
สนามเครือสหพัฒน์ครับ อยู่ชลบุรีฮะ
เอ่อ ตีวันอะไรบอกไหม
ก็วันวันอาทิตย์ครับ
เห็นหน้าไหมเนี่ยเห็นหน้าไหม
เห็นฮะเห็น
อ่าบอกว่าดีใกล้ๆบอกใกล้ๆ
อ่า วันอาทิตย์ครับ วันอาทิตย์ที่ห้าเดือนหน้านี้ฮะ
ชื่อสนาม
เครือสหพัฒน์ครับ
สนามชนไก่เครือสหพัฒน์ตอนนี้กำลังคึกคักเลยนะครับใครอยากจะไปร่วมสนุกเป็นสนามชนไก่ที่ เป็นการพนันที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับสนามไก่ชนเนี่ยเชิญเลยนะครับไปเที่ยวสังสรรค์กัน แล้วก็ ผมก็ดูแลอยู่ทั้งประเทศเลยสนามชนไก่นี่นะครับเพราะว่าถือว่าผมเนี่ยเป็นคนเดียวที่ทำให้ไก่ชน จากตัวละพันเป็นตัวละล้านสิบล้าน เจ็ดสิบห้าล้านครับของเบิร์ด ดอนเมืองนะครับเจ็ดสิบห้าล้านเขาไม่ขายนะไก่ชนคุณอย่าคิดเป็นเรื่องไก่ๆนะครับ มันเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับเป็นสัตว์ปีกที่แพงที่สุดในโลกอยู่ที่เมืองไทยเรานี่นะครับ ก็มันช่วยยกระดับสร้างฐานะให้คน ขึ้นมาได้มากเลยชาวบ้านชาวช่องเนี่ยเลี้ยงไก่ชนกันนะครับมีมีมูลค่าทั้งนั้นเลยแล้วก็ต้นทุนการเลี้ยงก็ไม่แพงด้วยเรามาเลี้ยงไก่ชนกันเด็กเล็กมันจะได้ไม่ต้องไปมัวติดยากันมาเลี้ยงไก่ชนกันนะครับ ก็วันนี้ก็มีอาหารที่อร่อยอร่อยเต็มหมดเลยเนี่ย ครับจากเพิง เพิงจาก เดี๋ยวนี้ เป็นภัตตาคารปูเป็นที่รถเนี่ยเข้ามาจอดไม่ได้เลยติดกันยาวเหยียดไปหมดเลยเห็นไหมครับทุกอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้ไม่ใช่เราเกิดมาไม่มีอะไรเลยแล้วจะไม่มีไปตลอดชีวิต นะครับ มันเป็นไปได้ครับขอให้ทุกคนขยันหมั่นเพียรแล้วก็ อย่าไปเอ่อ เอ่อทำความรบรบกวน เอ่อชาวบ้านเขาแล้วกันเรา ทำมาค้ากินของเราเนี่ย เราก็ทำของเราไป ไม่นานแล้วครับ ถ้า สิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันไม่ผิดกฎหมาย แล้วก็ไม่ไปรบกวนชาวบ้านเขา รวยแน่ครับ สวัสดีครับ